เช้าวันที่ 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2520 พ่อท่านพระโพธิรักษ์ แสดงธรรมต่อญาติโยมที่มาทำบุญในตอนเช้า เนื่องในงานเข้าปริวาสกรรมที่บ้านคุ้ม อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร
ญาติโยมที่มา ทำบุญ มาฟังธรรม มารับเอาผลดี ตาม เรื่องของหมู่ชนเรื่องของ มนุษยชาติที่เราได้ มีกันมา เรามีศาสนา โดยเฉพาะพวกเรานี่เป็นพุทธศาสนิกชน ศาสนาพุทธ เราได้ทำทานทำบุญ เราได้ปฏิบัติจิตปฏิบัติใจเพื่อที่จะให้เกิดผล ให้เราเป็นคนดี โดยเฉพาะศาสนาพุทธสอนให้เรามีนิพพาน มีวิมุตติ มีความหลุดพ้น มีความ กระเถิบขึ้น ของจิตใจ จิตใจมันกระเถิบสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะเรามาทำทาน อย่างญาติโยมมาทำทานกันวันนี้ เอาข้าวเอาน้ำเอาอะไรต่ออะไรมาถวายพระถวายเจ้าเนี่ย เราก็มาทำเพื่อจะกระเถิบ จิตใจของเราให้สูงขึ้น ทำให้จิตใจของเราเนี่ยมีบุญ บุญ แปลว่าการชำระ จิตเรียกฟอกจิต ให้มันหมดกิเลสลงไป เพราะใครมาทำทานเนี่ย ก็ขอให้ได้ฟอกจิตฟอกใจ อย่ามาทำทานแล้วก็เอากิเลสกลับไป ทีนี้เราทำทาน ที่จะได้บุญกลับไปเป็นยังไง คือมาทำทานแล้วอย่าเอาบุญกลับบ้าน ฟังดีๆนะ ฟังธรรมะอาตมาอาจจะแปลกๆหน่อยนะ มาทำทานนี่แล้วอย่าเอาบุญกลับบ้าน มาทำทานแล้วก็เฉยๆไม่ต้องเอาอะไรกลับบ้านเลย เราเอาข้าวมาให้พระกินก็จงให้ข้าวแก่พระกินแล้วก็เฉยๆสบายสบายใจ จิตใจอย่าอยากได้อะไร ถ้าอยากได้แม้แต่บุญไม่ได้บุญ ฟังดีๆนะตั้งใจฟังดีๆเอาข้าวเอากับข้าวเอาอะไรจะอะไรมาทำทานพระเนี่ย มาให้พระได้ฉันเนี่ย แล้วก็อย่าอยากได้อะไรกลับบ้านนะ ถ้าใจยังอยากได้อยู่ ไม่ได้บุญนะ อยากได้เนี่ยมันเป็นตัณหา เป็นกิเลส ฟังดีๆนะ ฟังดีๆอย่าอยากได้อะไรกลับบ้านทำใจให้เฉยๆทำใจให้ไม่มีกิเลสไม่มีตัณหา เรามาทำทานเนี่ยมาฟอกจิตมาทำใจให้บริสุทธิ์มาเสียสละ เราเอาข้าวเอาน้ำมาเสียสละออกนี่มันเรียกว่ามาสละความโลภ การมาสละความโลภเนี่ย ได้บุญแล้ว ได้ไม่ต้องอยาก บุญนี้ไม่ต้องอยากแล้วมันได้ถ้าไปอยากได้บุญแล้วไม่ได้ นะการมาทำทานนี่เป็นบุญเป็นความดีแล้ว เอาข้าวเอาน้ำมาให้พระฉันนี่พระฉันปั๊บได้บุญเลยเอามาถวายพระปั๊บ พระรับข้าวรับน้ำรับกับรับแกงอะไรจากญาติโยมแล้วเสร็จนี่ได้บุญทันที ไม่ต้องรอสวดมนต์ไม่ต้องรอ ยะถาสัพพีไม่ต้องตรวจน้ำตรวจท่าก็ได้บุญ เพราะเป็นการกระทำดีแล้ว ได้ทันที ไม่ต้องคิดว่าต้องอย่างโน้นต้องอย่างนี้ต้องไปทำพิธีโน้นพิธีนี้อีกไม่ต้อง และทำใจให้เฉยๆทำใจให้ว่างๆ ทำใจให้ให้เป็นให้ เอาข้าวมาให้พระก็เป็นให้อย่าเอามาให้พระแล้วก็จะเอาไอ้โน่นจะเอาไอ้นี่จะเอาเงินเอาทองจะเอาข้าวเอาของ เอาข้าวมาถวายพระวันนี้เอามากระติบหนึ่ง เสร็จแล้วก็จะขอให้ได้เงิน 20,000 ขอให้ได้ที่นา2 ผืน ถ้าขออย่างนี้แล้วไม่ได้บุญเนอะ ฟังดีๆขอนะมันขี้โลภเนอะ ขอนะมันอยากได้อย่าทำใจให้ขี้ขอ อย่าทำใจให้อยาก หัดละออกหัด ให้โดยเป็นให้ให้ไม่ใช่เอานะ ให้ไม่ใช่ซื้อขายนะ ให้ไม่ใช่แลกเปลี่ยนนะการให้ ถ้าฟังธรรมดีๆถ้าฟังไม่ดีแล้วประเดี๋ยวก็จะงงนะ ถ้าใครทำใจได้อย่างนี้อย่างที่อาตมาว่าไปแล้วนี้ ผู้นั้นจะได้บุญทันทีได้บุญอานิสงส์สูงด้วย ได้บุญเป็นจิตวิมุตติ หรือได้บุญเป็นจิตนิพพาน ฟังดีๆเรามาทำบุญเนี่ยจิตของเราไม่โกรธ ไม่ได้ทำด้วยความโกรธไม่ได้ทำด้วยโทสะ เราใจดีเจ้าเรามาทำงานเรามาทำทาน เราเอาข้าวเอาน้ำเอากับเอาแกงเอาข้าวของอะไรที่จะมาถวายพระนี่เราเอามาแล้ว พอเอามาถวายให้พระ แล้วเราก็จะต้องไม่ให้มีจิตของเราเนี่ยขี้โลภด้วย จิตของเราไม่มีโทสะมูลจิต และจิตของเราก็ไม่มีโลภะมูลจิต คือจิตไม่มีจิตโลภไม่มีลักษณะอยากได้อะไรตอบแทนให้โดยบริสุทธิ์ให้โดยสะอาดให้จริงๆไม่ต้องขออะไรคืน จิตจะว่างจากโลภะ จิตจะว่างจากโทสะ จิตจะว่างจากโมหะเพราะไม่หลงผิด ไปถูกหลอกมาแต่ไหนแต่ไหนว่าเอาอะไรมาให้แล้วจะต้องขออะไรตอบแทนนั่นเป็นความหลงผิดเรียกว่าโมหะ อย่าไปขออะไรตอบแทน มีคำอยู่คำหนึ่งที่พูดกันว่าอธิษฐาน หรือจบ อธิษฐานหรือเอาข้าวของใส่หัวแล้วก็จบขอนั่นขอนี่นี่ผิด เป็นประเพณีที่ผิดมาแต่นานแล้ว ขอให้แก้ไข การจะเอาของถวายพระเราต้องยกใส่หัวพร้อมกับประนมมือนี่เราเรียกว่าคารวะ เราเรียกว่าคารวะ ตอนจบก็ทำ ตอนเริ่มต้นก็ทำ เหมือนกันเราเรียกว่าจบ เราจะไหว้เราจะคารวะ เพราะว่าถวายของแก่พระถือว่าพระเป็นผู้สูง เราจะต้องทำการคารวะ ก่อน เพราะการยกของใส่หัวหรือการยกมือไหว้ เนี่ยการจบเนี่ยไม่ใช่ขอ และก็ไม่อธิษฐานภาษาที่เรียกกันว่าอธิษฐานเนี่ย ไปแปลกันว่าขอนี่ก็ไม่ใช่ อธิษฐานไม่ได้แปลว่าขอ อย่าไปขอขอเข้าเนี่ยมันไม่ขอทาน เราไม่ใช่ขอทานเราเป็นนักบุญ เรามาทำทานนี่เรามาทำบุญ เราเป็นนักบุญนะเราจะได้บุญนะ จะต้องไปขอทำไมบุญ บุญไม่ต้องขอบาปไม่ต้องขอใครทำบาปได้บาปปุ๊บใครทำบุญได้บุญปุ๊บไม่ต้องขอเอาของมาให้เนี่ยมันเป็นบุญแล้วเป็นกุศลแล้วเป็นทานแล้วไม่ต้องขอก็ได้บุญ เพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดเอาของมาถวาย เสร็จแล้วยังสาธุขอให้ได้เงินได้คำขอให้ได้ ลาภได้ยศขอให้ได้บ้านได้เรือน อย่างนั้นไม่ได้บุญ ฟังดีๆมันยังเป็นจิตขี้โลภอยู่ไม่ได้บุญสูง จะได้บุญสูงจะต้องไม่ขออะไรอธิษฐานนี่แปลว่าตั้งจิตเนอะ ตั้งจิต ไม่ใช่ว่าอธิษฐานแปลว่าขอ อธิษฐานนี่ไม่ได้แปลว่าขอเลย มันแปลว่าตั้งจิตให้มันดี อธิษฐานเนี่ย ตั้งจิตให้ดียิ่ง จิตของเราเนี่ยมันมีแต่ขี้โลภ พอมาทำทานแล้วต้องตั้งให้ดีนะตั้งใจให้ดีอย่าเคยมันเคยแต่จะขี้โลภเคยแต่จะขี้ขอ มาคราวนี้ต้องตั้งจิตให้ดีอย่าขี้โลภอย่าขี้ขออย่าขออะไรทำให้จิตเฉยๆเป็นว่างๆกลางๆนี่เราเรียกว่าจิตวิมุตติจิตสูงไม่มีความโลภไม่มีความโกรธและไม่เข้าใจผิดโมหะไม่มีโมหะ ไม่หลงผิดทำใจถูกต้อง ทำใจดีทำใจเป็นจิตดีทำจิตเป็นจิตว่างๆทำใจเป็นใจว่างๆใจไม่มีความโลภความโกรธความหลงจิตอย่างนี้ชั่วขณะหนึ่งชั่วนิดหนึ่ง ท่านเรียกว่าแค่ ลัดนิ้วมือเดียว ก็ได้อานิสงส์สูง เป็นวิมุตติหรือเป็นนิพพานอย่างมีค่า หัดมาทำจิตอย่างนี้เสมอ นี่แหละไม่ต้องท่องว่านิพพานปัจจโยโหตุไม่ต้องท่อง ไม่ต้องท่องก็ได้นิพพานขอให้ทำจิตอย่างนี้ให้ได้ เนี่ยอาตมาบอกวิธีทำวิธีปฏิบัติธรรมให้แก่ญาติโยม ญาติโยมมาทำทานต้องทำทานให้มีนิพพาน ไม่ใช่ทำทานโดยมีแต่ขี้กิเลส มาทำทานทีไรได้แต่กิเลสกลับบ้านทุกทีไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้เรื่อง ขอให้มาทำทานแล้วได้อานิสงส์เป็นนิพพานอย่างนี้โดยไม่ต้องท่องว่านิพพานปัจจโยโหตุเสร็จแล้วก็ขี้โลภอย่างเก่าไม่เอา อย่างนี้ไม่ได้อานิสงส์ดี ญาติโยมมาทำทานก็ฟังดีๆวันนี้อาตมาอธิบายเรียกว่าพูดถึง เรื่องการทำจิตทำใจ พยายามรู้สึกตัวเองให้ดีว่าเราไม่เป็นคนขี้ขอหัดเสียสละหัดให้หัดแจกจ่ายโดยไม่ต้องการอะไรตอบแทนนี่มันเป็นบุญคุณสูง มันเป็นบุญสูง ไม่ต้องไปรอไอ้โน่นไอ้นี่หรอกบุญน่ะ บุญกับบาปเนี่ย มันทำปุ๊บได้ปั๊บ ใครทำความดีเป็นกุศลแล้วก็ได้บุญปุ๊บใครทำอกุศลเป็นบาปก็ได้บาปปั๊บ แบ่งกันก็ไม่ได้เนอะ บาปบุญเนี่ย แบ่งไม่ได้ ถ้าเราทำบุญก็เป็นของเราเองเราทำความดีเป็นความดีที่ตัวเรา เราทำบาปก็เป็นบาปที่ตัวเรา ถ้าบาปแบ่งได้บุญแบ่งได้แล้วไม่มีใครเอาบาปไว้ ก็แบ่งทิ้งหมดเลยสิ จะไปเหลือเอาไว้ทำไมก็แบ่งให้คนอื่นหมด มันแบ่งไม่ได้นะ บาปบุญนี่แบ่งใครไม่ได้ ทำเอาเอง ทำปุ๊บได้ปั๊บ มีอยู่เรื่องหนึ่งอาตมาจะพูดไป ก็คงจะต้องซักกันอีกเยอะก็ฟังไม่รู้จะไหวไม่ไหวนะ คือเรื่อง บอกว่าทำบุญแล้วต้องตรวจน้ำแล้วถึงจะได้บุญ ไม่ต้องถึงตรวจน้ำก็ได้บุญนะทำบุญนี่ใครทำความดีให้ทานแล้ว ไม่ต้องการอะไรพอทำเสร็จปุ๊บได้บุญปั๊บเลยไม่ต้องรอตรวจน้ำก็ได้บุญ เหมือนกันงานเราทำบาป เราทำบาปปุ๊บไม่ต้องตรวจน้ำก็ได้บาปปั๊บ ได้เลย ถ้าเผื่อว่าทำบุญตรวจน้ำซะก่อนถึงได้บุญ ทำบาปไม่มีใครเคยตรวจน้ำเอาใช่ไหม ก็ไม่ได้บาปที ตกลงทุกคนเลยไม่มีใครได้บาปสักคน เพราะคงไม่มีใครทำบาปแล้วตรวจน้ำหรอกไม่มี ก็เล่นว่าต้องตรวจน้ำซะก่อนถึงจะได้บาปได้บุญ อันนี้มันไม่จริงนะอันนี้ไม่จริงแต่ถ้าใครจะทำบุญแล้วก็จะ ตรวจน้ำเนี่ย จะตรวจก็ตรวจตรวจนี่ท่านเรียกว่า หลั่ง น้ำ หลั่งน้ำสุนทโรทกเนี่ยธรรมดาทางหลั่งน้ำสุนทโรทก คือยืนยันว่าเราจะทำดีอย่างนี้อีก จะเทน้ำตรวจน้ำเนี่ยก็ตรวจน้ำว่าถ้าอย่างนี้เรามาทำทานเป็นการกระทำดีเราจะขอทำอีกเหมือนอย่างพระเวสสันดร ท่านทานช้างทานม้าทางแก้วแหวนเงินทองทานอะไรต่ออะไรมีชาวบ้านมาโจทย์ท้วง หาว่าท่านจะทานหมดแล้วจะไม่เหลือไม่รอแล้ว พระเวสสันดรท่านก็บอกว่าเรานี่แหละจะทำทานท่านหลั่งน้ำสุนทโรทกลงที่พื้นดินพระแม่ธรณีเป็นพยานนะ ทำทานนี่เป็นความดีเราจะทำตลอดมีอีกเราจะทำอีกมีเท่าไหร่เราจะทำเท่านั้นเราจะทำทานว่างั้นนะท่านก็หลั่งน้ำตรวจน้ำใครจะตรวจน้ำแล้วก็มีความหมายว่าเราจะยืนยันในการทำดีอย่างนี้อีกก็จงทำนะจงตรวจน้ำก็ไม่ว่าตรวจน้ำแล้วให้เข้าใจอย่างนี้ อย่าไปเข้าใจว่าตรวจน้ำเนี่ย ถ้าทำทานแล้วไม่ตรวจน้ำแล้วไม่ได้บุญอย่าไปคิดอย่างนั้น นะทำทานนี่เป็นความดีทำปุ๊บได้บุญปั๊บ หรือว่าเราทำบาปไปลักขโมยเขาปุ๊บไม่ต้องตรวจน้ำก็ได้บาปปั๊บ ไปด่าเขา ด่าปุ๊บก็บาปปั๊บไม่ต้องไปรอตรวจน้ำหรอก ไม่ต้องหยาดน้ำตรวจน้ำก็บาป แบ่งกันไม่ได้ แบ่งไม่ได้บุญบาปแบ่งไม่ได้ ของใครของมัน เอาไปแบ่งให้คนนั้นคนนี้คนเป็นๆนี่ก็แบ่งไม่ได้ แบ่งให้กันแต่ตั้งไปเป็นๆนี่ก็แบ่งให้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นนี่บอกว่าเราทำบุญตอนนี้แล้วก็แบ่งบุญไปให้คนตาย ไม่ได้ นะไม่ได้หรอก อาตมานี่เป็นพระ ญาติโยมคงจะเชื่อว่าอาตมามีบุญ ถ้าใครเชื่อว่าแบ่งบุญได้อาตมาแบ่งให้หมดตัวเลยเดี๋ยวนี้เอาไปเลยให้เดี๋ยวนี้ให้จริงๆถ้ารับเอาไปได้บุญอะไรที่อาตมามีในตัวนี่แบ่งไปให้หมดเลย แบ่งไปเลยเอารับเอา มันได้ไหม ไม่ได้บุญคือความดี อาตมาทำดีมาอาตมาเป็นของอาตมา ญาติโยมจะได้บุญหรือญาติโยมจะได้ความดีด้วยญาติโยมต้องทำเอาเอง ท่านให้ศีลไปนะให้ไปปฏิบัติตามจริงๆอย่าฆ่าสัตว์ อย่าลักทรัพย์ อย่าไปยุ่งยากเรื่องผัวเขาเมียเขา หรือใครรับศีลแปดก็อย่าไปวุ่นวายถึงเรื่องผู้หญิงผู้ชาย อย่าพูดปดอย่าโกหก อย่าขี้ตัว อย่าไปเสพสิ่งเสพติดหัด ให้กินเหล้ากินยาก็ลด เลิกหัดให้จิตใจมันเคยให้จิตใจมันเคยหยุดไม่ใช่ไปเคยติดไม่ใช่ไปเคยกินเคยสูบ เลิกซะบ้าง ใครกินหมากก็ลองหัดอดหมากซะบ้างวันนี้วันพระรับศีลไปแล้วนี่หัดอดหมาก ใครรับศีลแปดก็หัดอดเลย หรือรับศีลห้าก็อดได้ รับศีลห้าก็อดได้ ควรอดควรลดลงบ้างแล้วเราจะได้บุญ ทำปุ๊บเราก็ทำได้ของเราเราหัดอดหมากก็ได้บุญของเรา เราหัดอดบุหรี่ก็ได้บุญของเราเราหัดอดเหล้าอดยาก็ได้บุญของเราเราไม่ไปยุ่งเรื่องผู้หญิงผู้ชายละวันนี้มื้อนี้ผัวเมียนอนกันคนละห้องหรือว่านอนกันคนละที่ไม่เกี่ยวไม่ข้องกัน เราก็ได้บุญของเรา ไปแทนกันไม่ได้ ไปแบ่งกันก็ไม่ได้ แบ่งไม่ได้ ถ้าแบ่งบาปแบ่งบุญได้อาตมาบอกแล้วก็ใครจะไปเอาบาปไว้ก็แบ่งให้คนอื่นหมดแต่ที่บาปไปเอาเหลือไว้ทำไม มันแบ่งไม่ได้นะบุญก็แบ่งไม่ได้บาปก็แบ่งไม่ได้ของใครของมันมีเท่าไหร่แบกไว้ อยู่ที่เราหมดนั่นแหละ อันนี้ฟังดีๆมาทำบุญทำทาน แต่เรื่องของบุญเรื่องของทาน ทานอย่างไรจึงจะได้บุญสูงอาตมาก็ขอทวน ทำทาน โดยการทำใจให้ บริสุทธิ์ ใจให้ว่างๆอย่าที่ขออย่าขออะไร ทำใจว่างๆใจ เปล่าๆทำใจสบายๆเบิกบานแจ่มใสเฉยๆว่าเรามาทำทานเนาะเป็นความดีเนาะเนี่ย เราได้ช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นเนาะ ให้ไปได้ใจปล่อยใจเฉยๆอย่าไปอยากได้อะไรตอบแทน ถ้ายังอยากได้อยู่มันเป็นตัณหาเป็นกิเลสฟังดีๆนะการอยากได้เนี่ย ไปขอจะไปขอเอาไอ้โน่นขอเอาไอ้นี่เนี่ยเป็นกิโล อย่างนั้นเป็นกิเลส ใจอย่างนี้ไม่ทำเราไม่ทำใจอย่างนี้ ตั้งจิตให้ดีอธิษฐานนี่แปลว่าตั้งจิต อธิษฐานไม่ได้แปลว่าขอ ฟังดีๆอธิษฐานแปลว่าตั้งจิตให้ดีอธินี่แปลว่ายิ่งฐานนี่แปลว่าการตั้งลง ตั้งจิตให้ยิ่งขึ้นให้มันดียิ่งขึ้นแต่ก่อนจิตเรามีแต่การขี้ขอขี้โลภ พอมาทำทานแล้วเราก็จะได้หยุดขอหยุดโลภมีการให้ให้เห็น เอาข้าวมาให้จริงๆเอาน้ำมาให้จริงๆเอาข้าวของมาให้พระมาให้เพื่อนฝูงแบ่งกันกินกันใช้จริงๆอย่างนี้เป็นการฝึกหัดจิต ทำจิตให้ไม่มีความโลภและก็ไม่มีความโกรธ อย่าให้มีความโกรธ และเข้าใจให้ถูกเรียกว่าไม่มีโมหะ ไม่หลงผิด เมื่อเราเข้าใจถูกเราทำจิตใจหมดโลภะโทสะโมหะ จิตเราว่างจากโลภะโทสะโมหะอย่างนี้แม้ชั่วเดียวคราวเดียวแม้เดี๋ยวเดียวก็มีอานิสงส์สูงเหลือเกินเป็นนิพพานชั่วคราวเป็นนิพพานที่เราจะสั่งสมใส่จิตไปเรื่อยๆ เป็นจิตวิมุตติจิตนิพพาน นี่ลักษณะของการมาทำทานอาตมาทวนให้ฟัง ฟังดีๆแล้วเอาไปทำอย่างนี้ เราเคยทำทานแล้วจะขอนั่นขอนี่ขอให้ทำความเข้าใจดีๆถ้าเห็นตามแล้วก็เอาไปปฏิบัติ ถ้าใครเข้าใจตามแล้วเอาไปปฏิบัติอย่างนี้แหละเป็นนิพพานปัจจโยโหตุเกิดปัจจัย นิพพานเกิดผลเป็นนิพพานเป็นปัจจัยให้แก่ผู้กระทำ ใครทำใครได้ ใครทำได้ตรงคนนั้นก็ยิ่งตรงคนนั้นก็ยิ่งถูก เป็นอุชุปฏิปันโนไปเรื่อยๆในการมาทำทานของญาติโยมก็ขอให้มีผลสูง เป็นนิพพานอย่างที่กล่าวนี้ พระการมาทำบุญก็ดีทำบาปก็ดีอาตมาก็ให้ความรู้เพิ่มเติมว่า เรา พยายามทำเอาเอง ทำบุญน่ะ ทำบาปแล้วก็พยายามเลิกบาปเอาเองอย่าไปคิดว่าคนอื่นจะแบ่งบุญแบ่งบาปให้แก่กันและกันได้ไม่ได้ จะแบ่งไปโน่นแบ่งไปนี่แม้แต่เป็นๆเนี่ยอาตมาบอกแล้วว่าอาตมามีบุญแบ่งให้โยมเนี่ยโยมได้ไหมเล่า มันไม่ได้หรอกบุญ มันก็เท่านั้นแหละ พูดกันก็พูดกันแต่ปากนะ นี่เป็นความเข้าใจที่อาตมาคิดว่าควรจะได้บอกกล่าวกันแก้ไขกันให้ลองทำใจหรือว่าทำความเข้าใจทำปัญญา ให้เข้าใจใหม่ไอ้ที่เคยผิดมาแล้วนะมันเป็น ท่านเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ มันเป็นความเห็นที่ผิดมาเก่าๆลองปรับปรุงให้มันเข้าร่องเข้ารอยของพุทธเจ้าของศาสนาพระพุทธเจ้าให้ดีๆดูสิ อย่าไปนึกแต่ว่าเราจะต้องทำทานก็จะต้องขอแล้วก็ยุแย่ให้ขอนั่นเป็นเล่ห์กลการยุแย่ให้ญาติโยมขอนั่นขอนี่นะมันเป็นเล่ห์กลซึ่งเป็นการยุให้ทำผิดที่โลภอย่างเก่าบางทีก็หลอกด้วยเอาอโนนเอานี้มายั่วให้หลอกอยากได้มากๆจิตญาติโยมก็เลยมีแต่ความขี้โลภอยากได้มากๆอยากได้บุญมากๆคนที่ยุแย่ให้มาทำมากๆนั่นนะเขาก็มีเล่ห์ในหลอกล่อและญาติโยมเอามาให้คนที่เขาอยากได้มากเขาก็หลอกมาก ไม่เอาอย่างนั้นไม่เอานะเราจะต้องทำใจรู้ว่าไอ้นี่ดีเราจะช่วยเหลือเฟื่อฟายเราจะมาทำทาน เราจะมาแบ่งแจกให้เราจะมาทำบุญเราก็เอามาทำถ้าเรามีปัญญาวันนี้สมควรจะมาให้ สมควรจะเอามาทำทานสมควรจะเอามาทำบุญก็เอามาใช้ปัญญา ทำทานก็ต้องมีปัญญา จึงจะมีอานิสงส์สูงถ้าทำทานไม่มีปัญญาอานิสงส์ไม่สูง นะพระพุทธเจ้าไม่สรรเสริญคนที่ทำทานไร้ปัญญา เอาล่ะสำหรับวันนี้ อาตมาก็ขอแสดงธรรมพอเป็นพลวปัจจัย ให้เอาไปทบทวน คิดถ้าสงสัยก็ไต่ถามอีก ไต่ถามผู้ที่เข้าใจนี่เป็นพระเป็นครูบาผู้ที่จะฟังแล้วก็คงจะรู้เรื่องดีขึ้น เมื่อท่านเข้าใจอย่างนั้นอย่างนี้ก็ซักถามท่านเพิ่มขึ้นหรือจะถามอาตมาก็ได้อาตมาก็ยังอยู่วันนี้ และตอนบ่ายนี่ก็จะแสดงธรรมอีก มีอะไรข้องใจอยู่ก็ถามเอาเราจะได้เกิดปัญญาจะได้ เดินทางไปหานิพพานยกฐานะของจิตมีปัญญามีจิตที่สูงขึ้นสูงขึ้นเพราะเราเป็น พุทธบริษัทเป็นพุทธมามกะเราก็จะได้รับอานิสงส์อันนั้นอย่างแท้จริง สำหรับวันนี้ก็ขอแสดงธรรมแต่เพียงเท่านี้เอวัง